สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเช่นเคยในรายการจุดประกายผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
รายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณสวยได้ในแบบที่คุณเป็น กับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะผู้หญิงเราจะสวยก็ต้องสวยแบบมีคุณค่าด้วยค่ะและคุณกุ้งจะมีเรื่องราวของผู้หญิงที่มีความสามารถมาฝากเราใช่ไหมคะคุณกุ้ง
ใช่แล้วค่ะพี่หนูนา และวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวของผู้หญิงเก่งที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของพม่าค่ะ เธอคนนี้ชื่อองซานซูจี เธอได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยของพม่า ชีวิตทั้งชีวิตของเธออุทิศให้กับการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่า และเคยถูกกักขังควบคุมตัวอยู่ในบ้านพักเกือบ 15 ปี ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 กระทั่งถูกปล่อยตัวเมื่อปีพ.ศ. 2553 ผลงานที่เธอทำทำให้เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีพ.ศ. 2534 แล้วรัฐบาลแคนาดายังประกาศให้เธอเป็นพลเมืองกิตติมศักดิ์ของประเทศ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 5 บุคคลที่เคยได้รับเกียรตินี้ด้วยค่ะ ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นของเธอทำให้เธอกลายเป็นบุคคลที่คนทั่วโลกต่างยกย่องเธอค่ะพี่หนูนา
แต่ในช่วงหน้าค่ะพี่หนูนามีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ แต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
จุดประกายผู้หญิง ลาฟรองเซ่ เอ็กซ์ตร้าพาเซนตราเซรั่ม นวัตกรรมของเซรั่มช่วยปรับสภาพผิว เพื่อสุขภาพผิวที่ดีบนใบหน้า by ราฟรองเซ่
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย Advanced Lifting Complex Serum เซรั่มบำรุงผิวลดเลือนริ้วรอย โดยราฟรองเซ่
กลับเข้ามาสู่ช่วงจุดประกายผิวค่ะ และพี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะเน้นในเรื่องการดูแลผิวหน้าด้วยการลดเลือนริ้วรอยด้วยการใช้ครีมบำรุงค่ะคุณกุ้งพี่นาอยากจะแนะนำเรื่องสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามที่อยู่ในครีมบำรุงผิวให้กับเรานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าที่หย่อนคล้อยมีริ้วรอยหรือแม้กระทั่งหลุมสิวก็ตามค่ะสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามตัวนี้ค่ะจะทำการด้วยการที่จะไปกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจนให้บริเวณที่เกิดร่องลึกแล้วก็ริ้วรอยใต้ชั้นผิวของเราให้ค่อยๆตื้นขึ้นมาใช้เป็นประจำนะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนผิวก็จะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็เรียบเนียนขึ้นค่ะคุณกุ้ง
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะ
และเราก็มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่มอบ Eye Energizer Perfect Cream ครีมบำรุงผิวรอบดวงตามูลค่า 1,750 บาท ให้สำหรับคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาท้ายรายการสายแรกนะคะ และอีก 5 สายรับขนาดทดลองไปใช้ฟรีเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงตอบคำถามว่าเมื่อสักครู่พี่หนูนาพูดถึงสารสกัดชนิดใดที่มีอยู่ในครีมบำรุงผิวค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมโทรมาหลังจบรายการเราค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากร้าน My Mom Made ค่ะ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
นิตยสารโค
Smart Bomb ผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ